สบายดีพี่น้อง สบายดีปีใหม่สงกรานต์จ้าพี่น้องจ้า มื้อแรกเนาะ สบายดีปีใหม่ <laughs> ปีใหม่เฮาก็คือสิบ่ได้ไปทางใดพี่น้องจ้า อยู่บ้านนะจ้า บ่ได้เพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดหยังอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สีข้าวอีกแล้วจ้า ไปสีข้าว ข้าวเบิดกิน ก็เลยสิไปสีกับบ่าวดาวบ้านนา
สีข้าวอีกแล้วเด้อ
สีข้าวอีกแล้วเด้อบ่ หมดอีกแล้วเด้อบ่ ปีนแล้วเด้อพี่น้อง ปีนแล้วเด้อบัดนี้ เมื่อคืนนี่ก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คือมื้อก่อนน่ะมีนกอิหยังก็ดาว นกโกหกบ่ นกเข้า นกอันนั้นนะ มาฮ้องแหละ มีคนเสียชีวิตอยู่บ้านนาโมงหนึ่งรายพี่น้อง แต่ว่าเฮายังบ่ทันได้ไปดอก เฮาพู้นแหละ สวยๆ
ยังสิเปิดเองก็ได้อยู่
คือมีนกมาฮ้องแหละ ฮ้องสองเทื่อ คือว่าฮ้องสองมื้อเนาะ นกนะ มื้อวานนี่เจ้าก็ได้ยินบ่ดะ วันก่อนนะ นกอันนี้ฮ้องน่ะ แบบว่าต้องมีคนเจ็บคนโซมันจั่งฮ้องพี่น้อง แล้วก็มันฮ้องเอาขวัญคนอีก กำลังมานอนคิดกันอยู่ว่า โอ้ นกอันนี้ฮ้องสิเป็นไผเด้ ทุกเทื่อที่ว่ามีคนเสียชีวิตอะมันฮ้อง ฮ้อง ฮ้องแล้วก็ฮ้องอยู่หั่นนะ มื้อเฮาไปเยี่ยมแมงขนุนน่ะ จนเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง เพราะว่าอันหนึ่งมานกอันนี้มันฮ้องกู้ฮกกู้ฮกอยู่ ก็เลยบ่ได้ถ่าย แล้วก็คิดย้านๆนะ เด็กๆเขาก็ย้าน ก็เลยพาเด็กๆกลับ ฮอดแมงขนุนก็ฮอดบ่ได้หลายซั้นนะ แล้วก็อีกประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อก็คือเสียเมื่อคืนนี้เนาะ เสียแบบชีวิตแบบกะทันหันหั้นนะ เห็นในคลิปแล้วเฮาก็ แต่ว่ายังบ่ทันได้ไป เฮาก็พากันสิเอาข้าวไปสีว่ะ แต่ยังคิดอยู่ว่าเอาข้าวไปสีสิเป็นหยังบ่ ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย ผู้ไปก็ไป ผู้อยู่ก็อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตบ่แน่บ่นอน
เพื่อนดีเขาก็เอาไปสีเหมือนกัน
เนาะ แม่นแหละ เลี้ยงแขกเลี้ยงคนเนาะ เพราะว่าแขกคนไปมาในงานหั้นเด้ ได้มาอันกินทานเนาะ นำ เฮาก็เลยสิเอาข้าวไปสี สงกรานต์ก็แบบทุกเฮือนก็เงียบเงียบพี่น้องเอ้ย บ่มีการสังสรรค์ปีใหม่เลย ปีนี้คือแบบเงียบๆเนาะ คือเขาเจ้าก็บ่อยากให้ไปทางใดหั้นนะ ในบ้านเพิ่นก็ประกาศว่าบ่อยากให้ไปทางใด ให้อยู่บ้านอยู่เฮือนตัวเองว่าซั่น แต่ก็เงียบผิดปกติอยู่ หนึ่งมาก็เงียบคนอันนี้แหละ คนตายคนเสียชีวิตนี่แหละ เงียบไป เพราะว่าบ้านบ่าวดาวนี่เสียชีวิตนี่หลายหลายปีนี่นะ ขาดไปจักนะ
จะต้องขาดขาด จะต้องขาดบ่มี
บ้านนาโมงเสียชีวิตหลายคนแล้วปีนี้พี่น้อง แต่ว่าทางบ้านใหม่นะบ่ได้ค่อยมี มื้อนี้สองคนผู้บ่ดาว บ้านน้องซิโน่บ่ดาว บ้านบ่ดำนะ บ้านน้องดำนะ บ้านน้องดำก็เสียชีวิตไปหนึ่งราย บ้านนาโมงนี่ก็เสียชีวิตไปหนึ่งรายพี่น้อง เมื่อวานนี่แหละ ช่วงค่ำๆ แม่น หากะแจกข้าวแล้วไปเมื่อวานนี่ ก็มาเสียอีกแล้ว คือว่าวังหันก็ถ้ากะถิ่มผีแล้ว ถิ่มมันคนแล้ว บัดมาเสียอีก เสียติดเสียต่อแท้เนาะ
อันนี้ได้คันแรก ตาได้
โอ้ ปีนี้มันบ่หลายเติบแล้วบ่ดาว
โอ้ย ที่เบิ่งประสาทหัว
เนาะ แบบว่าติดๆเลยพี่น้องเอ้ย ปราสาทนะ จนสิบ่มีบ่อนนั่นน่ะ อันนี้ก็มาเว้าซื่อๆพี่น้องเอ้ย เว้าว่า เออ ทำเป็นหยังเหตุการณ์คือแบบคนเสียหลายแท้ปีนี้ ยังจิกข้าวอยู่บัดนี้ นี่แหละมอเตอร์ไซค์คู่ใจบ่าวดาว ไปไสไปกัน หากะล้างรถ เพิ่นว่า เมื่อคืนนี้คือฝนสิตก ตกอยู่เนาะ ตกแบบมาคราวหนึ่งแล้วก็หยุดไป ตกแบบผ่านมาหั้นนะ แล้วก็ผ่านไป บ่ได้ตกแฮงขนาดนั้นพี่น้อง โอ้ย ตกได้ ตกใส่รถ ตกใส่รถ จ้า ได้ถิ่มตึ้ม นั่นๆ เอ้า คือบ่ล็อกอันนั้นก่อน ขึ้นใหม่ได้บัด <laughs> กระโดดขึ้นเฮง ใส่น้องเนยก็สงสัยถ่าอยู่หน้าพุ้นแหละ ว่ามื้อนี้ว่าสิเฮ็ดข้าวปุ้นหรือจั่งใดแหละพี่น้องเอ้ย พอดีแล้วว่า วันสงกรานต์ก็ว่าสิกลับบ้านพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้บ่าวดาวเพิ่นเอาข้าวไปสีแล้วจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง กลับบ้านหนองน้ำพี่น้อง
ฮ้อนแต่เช้าแท้
แม่น ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนแต่เช้า มันบ่หนักปะโถบ่ สอบหนึ่งมันมีจักโล กินได้อยู่สองกระสอบ สองกระสอบ มันสองกระสอบกับเปลือกนี่กินได้อยู่ประมาณทิตย์กว่าบ่ดา บ่นะ
แต่ก็บ่ไล่เบิ่ง
เดี๋ยวเฮาเอาไปสี ข้าวเหลือหลายอยู่ค่ะ
บ่เบิดดอก
อยู่เบิดหากเหลือบ่หลายแม่นบ่ ได้เท่าใดเลย
แหละ 50-60 นั่นแหละ
เหลือประมาณ 50-60 สอบ มีขี้ฝุ่นด้วยค่ะเนาะ บ้านใหญ่เพิ่นก็ประกาศเป่งๆ เลยพี่น้องเอ้ย
จะเอาผักลง คนเสียชีวิตก็บ่เอาลง
เออ ถ้าบ้านใดมีคนเสียชีวิตเพิ่นบ่ให้เอาลงบ่
เพิ่นก็บ่ได้แฟนอะ อยู่ได้ซื่อ
เนาะ แล้วประกาศว่าสิเอาพระลงมื้อนี้ แต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วก็บ่ได้เอาลงบ่ คือแนวใด พ่อบ้านประกาศจนตื่นพี่น้องเอ้ย ประกาศแล้วประกาศทั้งเสียชีวิตทั้งเงินประกันภัย ให้ไปจ่ายมื้อนี้ เขาว่าอยากให้แล้วหั้นนะ พร้อมออกเดินทางจ้ะพี่น้อง สิ่งเป็นสิ่ง ออกนาพี่น้องเอ้ย เฮากะบ่โดนเฮากะสิได้เดินทางกลับบ้านใหม่พี่น้อง บ้านหนองน้ำเอง ว่าสิเมือหดสรงพ่อแม่หั้นแหละก่อนปีใหม่เนาะ ปีละเทื่อหนึ่ง โอ้ย ดอกจำปางามงาม ดอกลีลาวดีบ่ อันนี้สิเป็นต้นกระดังงา บ้านในหมู่บ้านก็เงียบๆ พี่น้องเอ้ย บ่มีเสียงเพลงตึงๆ ตังๆ บ่มีเลย แบบเงียบ บ่ค่อยมีหยังเลย แล้วก็สิไปเลาะว่าแถวทางเขาเจ้าหดน้ำหดหยังบ่เนาะ สงกรานต์กันบ่นะ เงียบ เงียบกัน แต่ว่าแต่ปีกายนี่แบบว่าถึงว่ามันสิเงียบ แต่ก็ยังมีเด็กน้อยหดน้ำอิหยังอยู่ได้ ปีนี้ก็เงียบๆในหมู่บ้านนี่ แต่เก่าน่ะปีกายนี่ตึมๆเลยพี่น้อง เสียงหอกเสียงเพลง เป็นบ้านพวก ทางหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย เงียบเงียบ เงียบกริบเลยแหละ บ่ค่อยมีไผอยู่ สิลาคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ มันยังแดดแล้วกะยังคุนัวอยู่นะ ยังมีคล้ายๆคือหมอกควันนะ แล้วก็ได้ยินแต่เสียงนกพี่น้องเอ้ย พอแม่ใหญ่บ้านเพิ่นก็ประกาศเป่งๆอยู่ อยู่พู้นแหละ ให้คนไปกินไปทานแล้วประกาศให้ชาวบ้านฮู้หั้นเด้